เทวดาตัวน้อยวันนี้เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่โรงเรียนห้วยน้ำดำ อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล เพื่อมามอบทุนสนับสนุนค่าอุปกรณ์การศึกษาให้กับทางโรงเรียน แล้วก็มาตามหาเทวดาตัวน้อยประจำโรงเรียนกันอีกด้วยค่ะ
เป็นคนที่ร่าเริงเรียนเก่งนะ ได้เกรด4ทั้งหมดเลยนะตรงนั้น พูดถึงรางวัลนั้นผมถ้าให้ผมจำไม่หมดนะ เพราะว่าเขาได้รับมาหลายกิจกรรมตรงนั้น
ที่ย้ำแกตลอดว่าถ้าเกิดมีอะไรให้ช่วยเหลือส่วนรวมมากที่สุดทำอะไรก็ได้ในส่วนเรื่องการบ้านอะไรพวกนี้ผมชอบให้แกอ่านหนังสือชอบความภูมิใจลึกๆเวลากลับมาจากทำงานเหนื่อยๆแกจะยกน้ำมาให้ต้อนรับเราขณะยังไม่ลงจากรถ
ผมขอขอบคุณที่ให้ทุนผม ผมขอสัญญาว่าผมจะเป็นเด็กดีของครอบครัวเพื่อนๆและคุณครูขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยบริษัทน้ำมัน Susco